สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชงก็จะมากู้ผิวหน้าที่เสียหลังจากไปทะเลมานะคะ วันนี้เชงตัดสินใจจะทำ พี อาร์ พี อะค่ะ กับที่ Matey Clinic นะคะ คราวนี้คือตอนนี้ปัญหาของเชงอะนอกจากผิวจะคล้ำลงจากแดดแล้วก็ยังมีปัญหาของรูขุมขนกว้าง แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีริ้วรอยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมาทำ พี อาร์ พี ที่นี่นะคะ
Wow.